Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะแล้วเราก็เป็นเพลงล่าสุดของเคลียร์กับอยากอกหักกับเธอนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเพลงเอาไรว่ามานะคะเจมีไนน์แล้วมาต่อกันที่แค่เป็นเธอแล้วก็เสนอตัว เหมือนเจมีไนน์ไปงานอะไรที่ของกุชชี่ป่ะพี่กวงไปกับโฟร์ไหมนี่ก็ดูไปเรื่อยแล้วก็ดูบิวกินอะไรเงี้ยนะ
น่าจะใช่อือฮึ
อ่ะแล้วก็ดูความเติบโตของน้องๆไปว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นเราก็ไปต่างประเทศกันเยอะในขณะเดียวกันก็อันนี้ก็คือไปทำงานแล้วก็ไปเป็นแบบเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยเราก็ไปหน้าตาดีบุคลิกดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีอีกข่าวหนึ่งที่เรื่องของการท่องเที่ยวคนไทยก็จากที่ชอบไปเกาหลีเพราะคนเกาหลีบุคลิกดีในสายตาเราเราดูหนังเราฟังเพลงเราชอบเขาใช่ไหม
ใช่
แต่การท่องเที่ยวเกาหลีบอกว่าตอนนี้คนไทยถ้าเทียบกับปีก่อนแล้วลดลงไป 21% คนไทยคงจะรู้สึกว่าถ้าเข้าเกาหลีมันยากนักเราเลี้ยวไปทางฝั่งอื่นดีกว่าเงินเราก็เสียแต่เราก็ถามว่าคนเราเข้าใจไหมว่าเกิดเหตุว่ามันเป็นไปได้ว่าสิ่งหนึ่งมันก็ยากขึ้นเพราะว่า เฮ้ยมันก็มีอาการไปเป็นผีน้อยปะปนอยู่มันก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสำหรับเขาเขาไม่รู้จักพื้นเพเขาดูเขาอาจจะแยกไม่ได้ว่าคนนี้ดูบุคลิกแบบนี้แล้วจะไม่ทิ้งตัวคนนี้เป็นอย่างนี้คือมันคาดเดาไม่ได้เหมือนเวลาต่างชาติฝั่งอเมริกันเขาดูฝั่งเอเชียเขาดูอายุเราไม่ค่อยถูกนะคะ
ใช่ใช่
เขาก็จะมองว่าเราเด็กกว่าเด็กมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามันก็ถึงเขาจะมีความใกล้เราอะเกาหลีอะแต่เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าทรงประมาณนี้เป็นทรงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็ข้องใจว่าเฮ้ยแต่พาสปอร์ตเขาก็ประทับมาเยอะอยู่นะทำไมไปทำกับเขาอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลให้ความยากที่มันปากต่อปากอะ คนก็ไปกันน้อยลงเหมือนกันป่ะ 21% มันก็ไม่น้อยนะคะแต่ก็นั่นแหละเขาแคร์หรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ก็คงจะต้องแก้ปัญหากันต่อไปเพราะว่า โดยหลักการก็คงไม่มีใครอยากให้การท่องเที่ยวมันลดลงใช่ไหมคะแต่ทั้งหมดมันก็ต้องอยู่ที่ทางเราด้วยว่าเราทำถูกต้องครบถ้วนกระบวนการดีหรือเปล่าอันนั้นก็เรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามอันนั้นเป็นเรื่องของต่างประเทศส่วนเรื่องของในประเทศคุณผู้ฟัง อ่านข่าวเจอเขาบอกที่โคราชตอนนี้เมื่อวานเราคุยกันว่ามันเป็นเรื่องของโรคไข้หูดับที่มันเกิดขึ้นเยอะถ้าพูดคำว่าโรคไข้หูดับคุณผู้ฟังชื่อมันบอกอย่างนี้แต่เราอะรู้จักมันมากน้อยแค่ไหนตอนเราได้ยินครั้งแรกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ชื่อหรือมันเป็นอาการกันแน่ว่าเป็นแล้วหูดับนะ แล้วโรคไข้หูดับมันเป็นยังไงแล้วเราก็จะข้ามมันไปป่ะเพราะดูไกลตัวป่ะพี่กวางคุณผู้ฟังเราจะรู้สึกว่าไข้หูดับมันไกลตัวแต่ถ้าไปอ่านจริงๆนะเราจะสังเกตว่า เขาจะให้ความรู้เราเอาคร่าวๆสั้นๆก่อนว่าไข้หูดับเนี่ยมันมักจะมาเกี่ยวกับเรื่องของ แบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ในทางเดินหายใจของหมูและเลือดของหมูที่เขาบอกว่ามันกำลังป่วยคุณผู้ฟังถามว่ามันติดต่อกับเราได้ไหมทำให้เราเป็นไข้หูดับได้เนี่ยได้เพราะอะไรถ้าเราไปบริโภคเนื้อหรือเลือดของหมูแบบสุกๆดิบๆไม่ได้สุกสะอาดซะทั้งหมดเนี่ยหรือเราไปสัมผัสกับตัวหมูที่เขาติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเครื่องในหมู เลือดหมูที่ตัวพวกเขาเคยเป็นโรคมาคุณผู้ฟังยิ่งโดยถ้าเรามีรอยแผลขีดข่วนหรืออะไรมันเข้ากระเด็นกระดอนอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสรับเชื้อเพราะว่ามัน1 ถึง 14 วันเนี่ยมันมีโอกาสเพาะมันไปถูกปะ ถามว่า ถ้าป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ยหนึ่งเราต้องเช็คก่อนว่าเราไปพบเจอกับของดิบๆอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่สุกอย่างนี้หรือเปล่าผ่านการกินผ่านการสัมผัส แล้วเราจะมีผลว่าไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้บางรายอาเจียนคอแข็งในที่นี้ไม่ใช่ดื่มเหล้านะคะแต่คอมันคงเกร็งอ่ะและอาจจะสูญเสียการได้ยินเขาบอกว่าบางรายเนี่ย รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตซึ่งเราก็เอ๊ะไอ้ไข้หูดับเนี่ยชื่อมันหูดับอาการมันเป็นยังไงวะเบื้องต้นน่ะ เขาบอกว่ามันจะหนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัว เยื่อหุ้มสมองมันอักเสบก็ได้ถูกป่ะเขาบอกว่ามันสามารถทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะรุนแรงชนิดที่ มันแย่และมันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่หูคุณฟังตามชื่อเลยหูดับถาวร หรือถ้าหนักก็คือเสียชีวิตถูกไหมตะกวง
ครับ
ถามว่าก็อย่างที่บอกต้นเหตุคือไปกินสิ่งที่ไม่สุกหรือไปสัมผัสสิ่งที่เขาป่วยอยู่
ใช่ครับ
ไม่มีใครอยากเป็นใดๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยมันก็คงมีหลากหลายวิธีมีทั้งการช่วยให้สารน้ำสารอาหารเกลือแร่รักษาตามอาการดูแลลดอาการปวดลดอาการไข้ เพราะฉะนั้นเย็นนี้จะสั่งอาหารน่ะเลือกสั่งปรุงสุกนะคะคุณผู้ฟังปรุงสุกเพราะภาวะแทรกซ้อนรุนแรงทางหูตามชื่อเขาคือภาวะหูดับมันจะเกิดตามหลังจากเกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบโดยการอักเสบมันจะลามจากน้ำเยื่อหุ้มสมองมาที่หูชั้นในทำให้เกิดภาวะหูชั้นในอักเสบซึ่งมันก็จะไปเจอนู่นนี่นั่นน่ะเอาเป็นว่าอวัยวะที่ทำหน้าที่รับเสียงอยู่อ่ะทำให้หูเกิดการดับขึ้น และพอมันเกิดกับหูทั้งสองข้างอ่ะผู้ป่วยจะไม่สามารถได้ยินอีกนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งอันเนี้ยมันจะตามชื่อเลยการไม่มีโรคเป็นสิ่งที่ดีและบางครั้งการป้องกันโรคไม่ให้เกิดก็คือการระวังในการบริโภคของตัวคุณเองมื้อเย็นนี้ถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมเลือกอาหารที่ปรุงสุกสะอาดอุ่นร้อนช้อนกลางป้องกันได้หลายโรคทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของสุขภาพทางกายมาเรื่องสุขภาพการเงินกันดีกว่าค่ะสุขภาพทางการเงินของเราวันนี้เรามาเพิ่มอิสระในการใช้จ่ายทางการเงินพลิกเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้กับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินเพียงเปลี่ยนบ้านคอนโดหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาเป็นเงินก้อนฉุกเฉินวงเงินสูงสุด10ล้านบาทผ่อนสบายนาน30ปี ผ่อนเริ่มต้นแสนละ700บาทต่อเดือนในวงเล็บ9เดือนแรกดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นอยู่ที่ 3.99% ต่อปีในวงเล็บ9เดือนแรกและที่สำคัญบ้านยังอยู่ครบคุณสามารถสมัครได้เลยนะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าที่เว็บไซต์ www.gsb.or.
.th ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 15 สิงหาคมนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาท ยูนิฟออยูนิอร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
คืนนี้เจอ3ดีเจนะคะเผือกหอมเติ้ลและเรื่องของคุณเอาไม่แน่ใจจะได้3ได้4หรือได้5สำหรับชาวพุทธเรียน 026658373 ฟังไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า10ล้านบาท Unif All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ตอนนี้ฮะโมงเย็นกว่าๆมีคุณผู้ฟังทักมาว่าทำไมอโศกดูมืดจังก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็มืดจริงๆอะค่ะคุณผู้ฟังก็ มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าไปทางเส้นสุทธิสารน่ะมีน้ำขังแต่พอไปลาดพร้าวอะ ไม่มีฝนเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าสินะตะก่วงคุณผู้ฟังแต่ไม่ได้แปลว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าแต่รถจะติดไม่ทั่วถนนนะคะลำพังฝนไม่ตกฝนก็ติด
ต้อง
ไอ้รถก็ติดชนิดที่เผื่อแผ่กันไปหมดแล้วแล้วถ้าเกิดว่าตกหย่อมนึงนะขังหย่อมนึงมาลวนอีกหย่อมนึงนี่ใจไม่ดีขับรถก็เป็นกำลังใจให้นะคะเอาจริงใช้รถสาธารณะเราก็เป็นกำลังใจให้ขับรถเมื่อวานเห็นเพชรบุรีค่ะแต่เขาแก้แล้วเมื่อวานรู้สึกมันมีฝาปิดอ่ะมันมีตกลงอีกนิดนึง
อือฮึ
คือตอนนี้ก็ไม่รู้จะต้องอวยพรกันว่ายังไงเลยในแต่ละวันน่ะตอนที่จะลากันน่ะก็ต้องได้แต่บอกว่า ขอให้คุณนอนหลับฝันดีขอให้คุณหลับสบายกลับถึงบ้านปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วยปลอดภัยทั้งกายและใจป่ะ
ถูก
เพราะบางทีเราต้องไปเจอคนใช้รถใช้ถนนที่ประหลาด ไม่น่ารัก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแล้วเราที่ทำถูกต้องอ่ะ
จริง
เราจะใช้ชีวิตยังไงเพราะว่ากฎหมายก็ บางทีก็ให้คนถูกต้องร่วมรับกรรมกับคนผิดบางทีก็เห็นใจตรงนี้เหมือนกันก็อ่ะใจร่มๆค่ะแล้วฝนทำท่าจะตกเช็ครถเช็คถนนเช็คการจราจรและกะกันให้ดีๆว่า จะรออยู่ที่ออฟฟิศหรือจะลุยกลับบ้านขอให้ทางที่คุณเลือกเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น